สวัสดีครับ พบกับผม Blue Tiger วันนี้เราอยู่ในหัวข้อของ สิบ สมุนไพรที่มีประโยชน์ สามารถนำมาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน สมุนไพรไทยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีมาแต่ช้านาน ในสมัยก่อน เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย จะมีการนำสมุนไพรมาทำยารักษาโรคเป็นยาสมุนไพร ยาที่ได้จากสมุนไพรนั้นเป็นยาจากธรรมชาติ มีฤทธิ์ในการรักษาที่ดี ความเสี่ยงน้อย และไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายอีกด้วย สมุนไพรนอกจากจะนำมาทำยาแล้ว ยังสามารถรับประทานเพื่อเป็นประโยชน์ต่อร่างกายได้อีกด้วย สมุนไพรแต่ละชนิด มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป สมุนไพรทั้งสิบชนิดนี้จะมีอะไรกันบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ขมิ้นชัน สรรพคุณทางยาของขมิ้นชัน ส่วนที่ใช้คือเหง้าที่มีรสฝาดนั่นเอง โดยเหง้ามีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา ลดการอักเสบ และมีฤทธิ์ในการขับน้ำดี ต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเกิดมะเร็งในตับ ช่วยบำรุงตับ นอกจากนี้ยังมีสารอาหารมากมายหลายชนิด ทั้งวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน อี และเกลือแร่ต่างๆ ส่วนน้ำมันหอมระเหยในขมิ้นชัน ก็มีสรรพคุณบรรเทาอาการปวดท้อง ท้องอืด จุกเสียดแน่นได้ดีอีกด้วย จึงนิยมนำขมิ้นมาใช้สมานแผลในกระเพาะอาหาร ทำความสะอาดลำไส้ รักษาโรคในกระเพาะอาหาร และนอกจากนั้นยังช่วยรักษาอาการทางเดินหายใจที่ผิดปกติ หิด ไอ เวียนศีรษะ รักษาอาการปวด และอาการอักเสบเนื่องจากไขข้ออักเสบ เพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย ช่วยขับน้ำนมในสตรีหลังคลอดบุตรได้ดีอีกด้วย ดีปลี สรรพคุณทางยาของดีปลี ในผลสุกของดีปลีนั้นมีน้ำมันหอมระเหย ในน้ำมันของดีปลีตามการวิจัยของสถาบันแพทย์แผนไทย บอกว่ามีฤทธิ์ฆ่าแมลงด้วงงวงและด้วงถั่ว ถ้านำมาสกัดเป็นสารกำจัดแมลงสูตรจากธรรมชาติก็ไม่เลว ลำต้นหรือเถา มีรสเผ็ดร้อน แก้ปวดฟัน แก้จุกเสียด แก้ริดสีดวงทวาร ช่วยให้เจริญอาหาร ดอกนั้น มีรสเผ็ดร้อน รสชาติขมเล็กน้อย แก้ท้องร่วง ขับลมในลำไส้ แก้หืดหอบ แก้ลมวิงเวียน ปรุงเป็นยาธาตุ แก้ตับพิการ ราก มีรสเผ็ดร้อน ขมเล็กน้อย แก้หืดหอบ แก้ลมวิงเวียน แก้เสมหะ แก้ปวดท้อง บำรุงธาตุ แก้เส้นอัมพฤกษ์อัมพาต ดอกแก่ ต้มดื่ม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ และช่วยให้หายวิงเวียน ได้ดีอีกด้วย อัญชัน สรรพคุณทางยาของอัญชัน น้ำอัญชันมีส่วนช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย เครื่องดื่มน้ำอัญชันช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกาย และเพิ่มพลังงานให้แก่ร่างกาย มีส่วนช่วยในการชะลอวัย และริ้วรอยแห่งวัย ประโยชน์ของดอกอัญชันมีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ดอกอัญชันมีฤทธิ์ในการสลายลิ่มเลือด ช่วยป้องกันโรคเส้นเลือดในสมองตีบ ช่วยบรรเทาอาการ รักษาอาการผมร่วง อัญชันนำมาทาคิ้ว ทาหนังศีรษะ ช่วยเป็นยาปลูกผม ทำให้ผมดกดำเงางามได้อีกด้วย มะกรูด สรรพคุณทางยาของมะกรูด ตัดจุกผลมะกรูดควานไส้กลางออก แล้วเอามหาหิงใส่แล้วปิดจุก นำไปเผาไฟจนดำเกรียม บดเป็นผงละลายกับน้ำผึ้ง รับประทานจะช่วยขับลม แก้ปวดท้อง หรือป้ายลิ้นเด็กอ่อน เป็นยาขับขี้เทาได้ น้ำมะกรูดใช้ถูฟัน แก้เลือดออกตามไรฟัน ผลมะกรูดนำมาดองเป็นยาขับระดูได้ดีอีกด้วย ตะไคร้ สรรพคุณทางยาของตะไคร้ ตะไคร้นั้นสามารถใช้ทั้งต้น เป็นยารักษาโรคหิด แก้ปวดท้อง ขับปัสสาวะ และแก้อหิวาตกโรค นำมาทำเป็นยาทายานวดก็ได้ และยังใช้ร่วมกับสมุนไพรชนิดอื่น รักษาโรคได้ดี เช่น บำรุงธาตุ ช่วยให้เจริญอาหาร ขับเหงื่อ ส่วนหัวของตะไคร้ เป็นยารักษาเกลื้อน แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ปัสสาวะพิการ แก้นิ่ว บำรุงธาตุไฟ แก้อาการขัดเบา ถ้าใช้รวมกับสมุนไพรชนิดอื่น จะเป็นยาแก้อาเจียน แก้ซาง เป็นยาช่วยให้นอนหลับได้ดี และรักษาความดันสูงได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ใบบัวบก สรรพคุณทางยาของใบบัวบก สามารถใช้ขับร้อนขับชื้นได้ เนื่องจากใบบัวบกนั้นมีรสขม มีฤทธิ์เย็น ขมร้อน สามารถสลายชื้น เย็นสามารถขับร้อนได้ ดังนั้นโรคที่มีสาเหตุจากความชื้นกับความร้อนร่วมกัน เกิดจากการอุดกั้น จึงสามารถใช้ใบบัวบกในการรักษาได้ นอกจากนั้นใบบัวบกยังสามารถรักษาดีซ่านได้อีกด้วย ตามศาสตร์แพทย์แผนจีนนั้น โรคดีซ่านเกิดจากสภาวะร้อนชื้น เมื่อมีความชื้นตกค้าง สามารถใช้ใบบัวบกรักษาการอุดตันที่สะสมความร้อน ทำให้ใบบัวบกนั้นสามารถรักษาโรคดีซ่านได้ดีอีกด้วย ทองพันชั่ง สรรพคุณทางยาของทองพันชั่ง ใบ มีรสเบื่อเมา ดับพิษไข้ รักษาโรคผิวหนัง แก้ริดสีดวงทวาร แก้ไอเป็นเลือด ฆ่าพยาธิกลากเกลื้อน แก้มะเร็ง ส่วนราก มีรสเมาเบื่อ ต้มรับประทานแก้พิษได้ แก้โรคมะเร็ง เรื้อน วัณโรค โรคผิวหนัง แก้ผมหงอก เนื่องจากเชื้อราได้ดีอีกด้วย ว่านหางจระเข้ สรรพคุณทางยาของว่านหางจระเข้ สามารถรักษาอาการไฟไหม้ น้ำร้อนลวกได้เป็นอย่างดี โดยปอกเปลือกนอก นำวุ้นสดภายในไปล้างยางออกให้สะอาด แล้วนำไปประคบแผลตลอดสองวันแรก ช่วยบรรเทาอาการปวดแสบปวดร้อน สมานแผลให้เร็วขึ้น และไม่ทิ้งร่องรอยของแผลเป็นได้อีกด้วย นอกจากนั้นยังช่วยป้องกันแสงแดด ป้องกันแดดเผาได้ดี โดยนำวุ้นไปล้างให้สะอาด แล้วนำมาประคบบริเวณที่โดนแสงแดดเผา จะช่วยทำให้รอยไหม้เบาบางและจางลง นอกจากนั้นยังช่วยรักษารอยไหม้ของผู้ป่วยที่ฉายรังสี ทำให้รอยฉายรังสีนั้นเบาบางได้เป็นอย่างดี โดยไม่ต้องใช้เลเซอร์ได้อีกด้วย กระวานไทย สรรพคุณทางยาของกระวานไทย ตามตำรายาไทยนั้น ผลแก่มีรสเผ็ดร้อน มีกลิ่นหอม ใช้แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยขับลม และแก้อาการจุกเสียดแน่น มีฤทธิ์ขับลม บำรุงธาตุ แก้ธาตุผิดปกติ บำรุงกำลัง ขับโลหิต แก้ลมเสมหะ แก้ลมในลำไส้ ช่วยให้เจริญอาหาร แก้โรครำมะนาด แก้ลมสันนิบาต แก้สะอึก นอกจากนั้นยังแก้อาการคลื่นไส้อาเจียนได้เป็นอย่างดีอีกด้วย กระเทียม สรรพคุณทางยาของกระเทียม แก้ปัญหาผมหลุดร่วง รักษาสิว ป้องกันและรักษาโรคหวัด บรรเทาอาการอักเสบจากโรคสะเก็ดเงิน ช่วยควบคุมน้ำหนัก ใช้ในการถอนเสี้ยน กำจัดกลิ่นเท้า ไล่ยุงและแมลงสัตว์กัดต่อย รักษาโรคในลำไส้ นอกจากนั้นกระเทียมนั้นยังเป็นยาบำรุงกำลังได้ดีอีกด้วยก็จบกันไปแล้วนะครับกับ สิบ สมุนไพรใกล้ตัวนะครับที่มีประโยชน์อย่างมากมาย ท่านใดนะครับที่เกิดอาการเจ็บป่วยไข้นะครับ ก็ลองหาสมุนไพรใกล้ตัวมารักษาได้นะครับ เพราะว่าสมุนไพรไทยนี้นะครับ มีการใช้งานมาอย่างยาวนาน และมีฤทธิ์ในการรักษาค่อนข้างดี โดยไม่ต้องเสียเงินไปโรงพยาบาลที่แพงๆอีกด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แก่ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ